ถือว่าขอนะคะ ปราง ปรางทิพย์ลั่นไม่กินเหล้าหน้าเวที แบงค์ไหนก็ไม่เอา อยากโชว์เสียงมากกว่า ประกาศให้รู้ชัดๆไปเลยสำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลังอย่าง ปราง ปรางทิพย์ที่มีผลงานให้ฟังเรื่อยๆ แถมมีโชว์แทบไม่ได้หยุดพัก ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กขอฝากไปถึงเหล่าแฟนๆ บางกลุ่มที่ชอบยื่นเหล้าให้ดื่ม ขณะที่ร้องเพลงอยู่บนเวทีคอนเสิร์ต ว่าต่อไปนี้ตนไม่ขอดื่มเหล้าหน้าเวที โดยสาวปรางโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กที่ระบุว่า ปรางทิพย์ไม่กินเหล้าหน้าเวทีจ้ะ เลิกหน้าเหวี่ยงใส่นะคะ เลิกทำเอาแบงค์พันแก้ว 100 ไม่รับ งั้นแบงค์พันแบงค์ไหนก็ไม่เอา เอาโออิชิดีกว่า ถ้าเมาแล้วมันร้องไม่เต็มที่ และนักร้องหลายคนไม่จำเป็นต้องเมา ขายเสียงอยากโชว์เสียงมากกว่าค่ะ และที่พันแก้วมาหน้าเวที บางทีรับเพราะน้ำใจ เพราะ FC ให้แต่ไม่ได้บังคับมาต้องกิน แต่บางคนดื้อ นอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่า ไม่กินก็สนุกกับคนหน้าเวทีได้ ปรางต้องรักษาเสียงตัวเองด้วย และอีกอย่างเคยตามใจกินอะไรก็กิน ไม่รู้อันตราย พอบอกไม่กิน เอาเหล้าราดลงในจานผลไม้มาให้กิน มีหลายอย่างที่ต้องเจอ ถือว่าขอนะคะ ปรางเล่น เต็มที่กับทุกงาน ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมปรางกันอย่างล้นหลาม